คำว่า manifestation หรือการดึงดูดเนี่ยเราได้ยินกันบ่อยมากๆเลยใช่ไหมครับ แต่เคยสงสัยกันไหมว่า ความหมายที่แท้จริงของมันอาจจะลึกซึ้งกว่าแค่การขอพร หรือการตั้งเป้าหมายทั่วๆไป วันนี้เราจะมาสำรวจเรื่องนี้กันในอีกมิติหนึ่งเลยครับ เป็นพลังแห่งการตื่นรู้ที่จะเปลี่ยนมุมมองการสร้างความจริงของเราไปอย่างสิ้นเชิง ซึ่งเรื่องราวทั้งหมดนี้ก็เหมือนกับเป็นสารที่ส่งตรงมาจากพลังงานชั้นสูง ถึงผู้ที่กำลังเดินทางบนเส้นทางสายจิตวิญญาณโดยเฉพาะเลยครับ มาดูกันว่าพลังที่ว่าเนี่ยซ่อนอยู่ที่ไหนกันแน่ เวลาเราพูดถึงการ manifest เนี่ย ภาพแรกที่หลาย ๆ คนนึกถึงก็คือ การนั่งสมาธิ แล้วก็ขอพรจากจักรวาลใช่ไหมครับ แต่ถ้าผมจะบอกว่านั่นเป็นแค่จุดเริ่มต้นเล็ก ๆ หรืออาจจะเป็นแค่ความเข้าใจแค่เปลือกนอกเท่านั้นแหละครับ ความจริงที่ลึกไปกว่านั้นคืออะไร เรามาหาคำตอบกันครับ โอเคครับ เรามาเริ่มกันที่ประเด็นแรกเลย พลังที่ว่านี้มันอยู่เหนือกว่าการขอพรจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ข้างนอกตัวเราครับ เพราะจริง ๆ แล้วมันเป็นพลังที่ถูกปลดล็อกออกมาจากข้างในตัวเราเองนะฮะ เรามาลองเทียบให้เห็นภาพชัดๆ กันนะครับ ความเข้าใจแบบเดิมๆ ก็คือเราอยากได้อะไรสักอย่าง แล้วเราก็นั่งขอใช่ไหมครับ แต่ความจริงในมิติที่ลึกซึ้งกว่านั้นก็คือ พลังในการสร้างสรรค์ที่แท้จริงเนี่ยจะถูกปลดล็อกออกมาได้ก็ต่อเมื่อเราตื่นรู้จากภายในเท่านั้นเองครับ นี่คือจุดเปลี่ยนที่สำคัญที่สุดเลยนะ และไอ้คำว่าตื่นรู้ที่ว่านี้มันคืออะไรกันแน่ พูดให้ง่ายที่สุดเลยนะครับ มันคือการที่เราตระหนักรู้ขึ้นมาว่า เฮ้ย ตัวตนที่แท้จริงของเราเนี่ย มันไม่ใช่ร่างกายนี้ ไม่ใช่แม้กระทั่งความคิดที่วนเวียนอยู่ในหัว แต่คือจิตสำนึกอันบริสุทธิ์ที่อยู่เบื้องหลังทุกสิ่งทุกอย่างต่างแอก การที่เราเข้าใจจุดนี้ได้เมื่อไหร่ นั่นแหละครับ คือกุญแจสำคัญที่จะปลดล็อกทุกอย่างเลย พอเราเริ่มเข้าใจไอเดียเรื่องการตื่นรู้แล้ว ทีนี้เราจะเห็นเลยครับว่าเส้นทางของการสร้างสรรค์เนี่ยมันมีวิวัฒนาการเป็นขั้นๆอยู่ ซึ่งแบ่งออกได้เป็น 3 ระดับที่แตกต่างกันอย่างสิ้นเชิงเลย ทั้งหมดนี้มันก็ขึ้นอยู่กับว่าจิตสำนึกของเราตื่นขึ้นมาในระดับไหนนั่นเองครับ 3 ระดับนี้มันเหมือนการเดินทางเลยนะครับ จากจุดที่เราเป็นอยู่ตอนนี้ คือระดับมนุษย์ทั่วไป ค่อยๆ ก้าวไปสู่ระดับของผู้ที่เริ่มตื่นรู้ และท้ายที่สุดก็คือระดับของการตื่นรู้เต็มขั้น ซึ่งในแต่ละ step ที่ขยับขึ้นไปเนี่ยพลังในการสร้างสรรค์ของเราจะเปลี่ยนไปแบบ โอ้โห น่าทึ่งเลยแหละครับ ลองดูความแตกต่างในตารางนี้นะครับ มันชัดเจนมาก ระดับแรกเลยคือมนุษย์ทั่วไปก็จะคิดแบบขอ ขอให้รวย ขอให้มีแฟน ซึ่งพลังงานเบื้องหลังมันคือความรู้สึกขาดแคลน พอเราเริ่มตื่นรู้ เราจะเปลี่ยนความคิดเป็น ฉันสมควรได้รับสิ่งดีๆ ฉันคู่ควรกับความมั่งคั่ง พลังงานมันเปลี่ยนแล้วนะครับ แต่ในระดับสูงสุดเราจะก้าวข้ามไปอีกขั้น คือ ตระหนักรู้เลยว่า ฉันคือความมั่งคั่ง ฉันคือความรัก พลังงานมันจะเปลี่ยนจากการขาดแคลน ไปสู่การเป็นหนึ่งเดียวกันอย่างสมบูรณ์เลย และกลไกเบื้องหลังมันทำงานยังไง มันมีสมการที่ทรงพลังมาก ๆ อยู่ครับ คือความคิดบวกกับอารมณ์ความรู้สึก และที่สำคัญคือความเชื่อที่ฝังรากลึกอยู่ข้างใน พอ3อย่างนี้มันมารวมกันเมื่อไหร่ มันไม่ใช่แค่ดึงดูดนะครับ แต่มันจะก่อร่างสร้างความเป็นจริงอันใหม่ขึ้นมาในสนามพลังงานของเราเลย เอาละครับ มาถึงจุดเปลี่ยนที่สำคัญที่สุดแล้วจริง ๆ ในส่วนนี้เราจะมาดูกันว่าการเปลี่ยนแปลงตัวตนจากการมองว่าตัวเองเป็นแค่ตัวฉันคนหนึ่งที่แยกออกมา ไปสู่การเป็นหนึ่งเดียวกับจักรวาลเนี่ย มันจะเปลี่ยนเกมการสร้างสรรค์ทั้งหมดไปได้ยังไง
และจิตสำนึกบริสุทธิ์ที่เราพูดถึงกันเนี่ย แท้จริงแล้วมันคืออะไร มันก็คือตัวตนที่แท้จริงของเรานั่นแหละครับ ซึ่งมันเป็นสิ่งเดียวกับพลังงานที่เราเรียกกันว่าพระเจ้า จักรวาล หรือแหล่งกำเนิด พูดง่ายๆก็คือเราไม่ได้แยกออกจากพลังนั้นเลย เราคือพลังนั้นนั่นแหละครับ
และพอเราตระหนักรู้ถึงความจริงข้อนี้ปุ๊บ โอ้โห ทุกอย่างเปลี่ยนไปทันทีเลย เราจะเลิกพยายามดึงดูดสิ่งต่างๆ จากข้างนอกเข้ามาหาตัวเรา แต่เราจะเปลี่ยนไปเป็นการสร้างสรรค์อย่างรู้ตัว คือสร้างจากข้างในให้มันปรากฏออกมาสู่โลกภายนอกแทน
และนี่คือประโยคที่เป็นหัวใจของทั้งหมดเลยครับ เมื่อเราตื่นรู้จะไม่มีเส้นแบ่งระหว่างตัวเราผู้สร้างกับสิ่งที่เราอยากจะสร้างอีกต่อไป เพราะสองสิ่งนี้มันหลอมรวมเป็นเนื้อเดียวกันแล้ว ความปรารถนากับการปรากฏขึ้นของสิ่งนั้นกลายเป็นเรื่องเดียวกันไปเลย
เอาละครับ ในส่วนสุดท้ายนี้เราจะมาดูกันว่า แล้วพอเราไปถึงจุดนั้นแล้วเนี่ย ความเป็นจริงมันจะเปลี่ยนไปยังไง เมื่อเราได้ใช้ชีวิตอยู่ในสภาวะของการตื่นรู้อย่างเต็มรูปแบบแล้ว
ในสภาวะนั้นเนี่ยนะครับคำว่ารอคอยจะหายไปจากชีวิตเราเลย เพราะเราไม่ต้องรอให้จักรวาลส่งอะไรมาอีกต่อไปแล้ว ก็เพราะเรารู้แล้วนี่ครับว่า ตัวเราเองนี่แหละคือจักรวาลที่กำลังแสดงตัวตนออกมาผ่านร่างกายนี้ ทุกสิ่งทุกอย่างที่สอดคล้องกับเรา มันจะปรากฏขึ้นมาเองแบบง่าย ๆ เลย นี่จึงเป็นที่มาของประโยคที่ฟังดูลึกซึ้งมากๆ ที่ผู้ที่ตื่นรู้แล้วมักจะพูดกันครับว่า ฉันไม่ได้ manifest อะไรเลย แต่มัน manifest ตัวมันเองผ่านฉัน มันหมายความว่าตัวฉันที่เป็นตัวเล็กๆ ที่เป็นอีโก้เนี่ยไม่ได้เป็นคนทำอีกต่อไป แต่เป็นการไหลเวียนของพลังงานจักรวาลที่เกิดขึ้นผ่านตัวเราต่างหาก
และสารสำคัญที่สุดที่แหล่งข้อมูลนี้ต้องการจะสื่อก็คือ พลังแห่งจักรวาลที่ยิ่งใหญ่ที่ว่ามาทั้งหมดนั้น ไม่ได้อยู่ที่ไหนไกลตัวเลยครับ แต่อยู่ในตัวตนของผู้ที่กำลังรับรู้สารนี้ในขณะนี้ต่างหาก พลังนั้นมีอยู่ในพวกเราทุกคนอยู่แล้วครับ
และสุดท้ายนี้ก็ขอทิ้งท้ายด้วยคำถามที่ทรงพลังมากๆ คำถามนี้เพื่อให้เราได้นำกลับไปใคร่ครวญกันต่อนะครับว่า แล้วจะเกิดอะไรขึ้น ถ้าพลังแห่งจักรวาลที่ยิ่งใหญ่นั้น ตัดสินใจที่จะตื่นขึ้นมาอย่างเต็มรูปแบบภายในตัวของเราเอง ลองจินตนาการถึงความเป็นไปได้ที่ไร้ขีดจำกัดดูสิครับ